สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC บอสบิ๊ก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC ค่ายโตเกียวมิวสิกเนาะจ้า FC ถึงกับน้ำตาไหลหลังเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์เป็นภาพ เอ ไอ ค่ะพี่น้อง ภาพ เอ ไอ ที่แล้วอันถ่ายกับลูกๆนะคะอ่าภาพ เอ ไอ ที่ว่าลูกน่ะเอาพวงมาลัยมาไหว้พ่อค่ะ เป็นภาพที่ใช้ เอ ไอ สร้างขึ้นมานะคะบ่แม่นภาพจริงเด้พี่น้องเด้อืมก็คือจั่งซี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็อยากเจอลูก เพราะว่าอิหยังวันพ่อน่ะค่ะพี่น้องวันพ่อห้าธันวาคมนี้ อีกอย่างหนึ่งลูกเพิ่นบ่อยู่ค่ะ ทางป้าเพิ่นพาไปเที่ยวเขาใหญ่ค่ะพี่น้องพาไปเที่ยวเขาใหญ่บัดนี้มันมีประเด็นดราม่าจากอีป้าหนิงเด้อค่ะ อีป้าหนิงมันก็โพสต์ขึ้นมาแซะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกแล้วค่ะ มันแซะว่า อ่า อยากเจอลูกทำไมไม่นัดเจอทำไมมาอ่าดราม่าลงโพสต์อิหยังซี้นะอีป้าหนิงนี่มันโพสต์มันโพสต์แซะตลอดอยู่แล้วค่ะพี่น้องบ่รู้ว่ามันได้เงินอัดฉีดจากผู้ใดเนาะแต่มันก็มี FC น่ะอัดฉีดเงินให้มันอยู่พี่น้องมีติ่งทางนั้นน่ะค่ะสนับสนุนมันแล้วก็ไปคอมเมนต์มันอั่นหลายหลายคอมเมนต์อยู่นะอีป้าหนิงนี่มันเป็นนักโทษหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศค่ะเพจอีป้าหนิงมันด่าเจ้าค่ะ ด่าเจ้ามันเคยเอาหนูเนี่ยไปแขวนนะคะ เพราะว่าหนูด่ามันเองค่ะ อืม พี่น้องเอ้ยไผสิไปนัดทันได้ เขาสิไปนัดเขาก็เอาลูกไปก่อน เขาก็เอาลูกไปก่อน เทื่อที่หนึ่งก็ยังพอว่าทนได้ อันเทื่อที่สอง มีเทื่อที่สองยังมีเทื่อที่สาม มันก็สิมีต่อไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีนั่นน่ะค่ะพี่น้องนะคะ เขาก็สิ เอ่อ พาลูกหอบลูกไปทางอื่นอีกนะคะ เสร็จแล้วที่นี่นะคะ ติ่งหมอลำก็ไม่ทนไม่พอใจนะ หลังจากที่ป้าน่ะโดนทัวร์ลง ก็ถูกทัวร์ลงตั่วเนาะพี่น้อง พาลูกเพิ่นนั่นไปหม้องหั้นหม้องนี้นะคะ ฮ้อนว่าสิวันพ่อวันหยัง ฮ้อนว่าสิวันเกิดวันหยังนี่ ก็พาลูกเพิ่นเดินสายค่ะ ไปต่างจังหวัดไปเชียงคานแหน่ ไปเขาใหญ่แหน่ อิหยังซี้เนาะค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเพิ่นจงได้ลงคลิปค่ะ ลงคลิปเลยนะคะเพิ่นน่ะ เพิ่นว่าไผสิบ่คิดฮอดลูกเนาะ เพิ่นร้องไห้พู้นน่ะนะคะ ก็ FC ก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อ FC บางคนก็ไปคอมเมนต์เลยค่ะ ว่าล้านเปอร์เซ็นต์สายเลือดข้นกว่าน้ำ พ่อไม่ได้ทิ้งเด็กตอนนี้นะ อืม ยังตามน้ำอยู่พอดีโตอีกนิดลูกจะมาหาพ่อแท้ๆเองนะคะ FC ก็บอกว่าใช่เห็นแล้วน้ำตาไหลสงสารจับใจ เอาเมียใหม่ไปเลยจบจบลูกโตมาเดี๋ยวเขาก็มาหาเองว่าซั่น เขาก็อยากให้เลา อั่น มีลูกใหม่นั่นน่ะค่ะ จะได้บ่ต้องมาทนทุกข์ทรมาน ไอ้เขา อั่น ใช้เครื่องมือ อั่น เอาลูกมาเป็นเครื่องมืออยู่จั่งซี้น่ะจ้ะ จ้า พี่น้อง Fc ก็ติดตามต่อไปเด้อค่ะว่า มันจะเป็นจั่งใดต่อไป ไอ้ เขาสิพาลูกไปไสอีกจั่งซั้นจั่งซี้ค่ะ พี่น้องเอ้ย บ่จบบ่สิ้นดอกค่ะ ยันลูกบวชยันลูกแต่งงานนู่นน่ะค่ะพี่น้อง ดราม่าอันนี้น่ะ เดี๋ยวจะ เอ่อ เมียเก่าแต่งงานกับ อั่น ผัวใหม่อิหยังซั้นซี้อีก อู้ย โพสต์แซะกันไปโพสต์แซะกันมาอยู่จ้ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ Fc มากๆเลยนะคะที่ อ่า เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ